สวัสดีค่ะ ลูกค้าแฟนเพจซอสผัดตามสั่งนะคะ วันนี้ซอสผัดตามสั่งนะคะ เราก็จะมาทำอาหารง่ายๆให้กับทุกคนได้ดูอีกแล้วนะคะทำง่ายง่ายแบบว่าใช้ซอสแค่ขวดเดียวผัดนะคะ วันนี้ทำเมนูผัดสะตอหมูสับนะจ๊ะ ผัดสะตอกะปิหมูสับเด้อวันนี้ใส่กะปิด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะมาเดี๋ยวเราจะมาผัดกันเลย ใส่น้ำมันพืชลงไปหน่อยนึง
น้ำมันพืช ต่างคนต่างเฝ้ารอ
ต่างคนต่างเฝ้ารอ สวัสดีค่ะลูกค้าที่เข้ามานะคะ ยังไงทักทายกันมาได้เลยนะคะ วันนี้แม่ค้าหน้ามนคนสวยนักร้องขวัญใจแฟนๆตั๊กแตนชลดาจะมาผัด หมูสับกะปิสตอสตอหมูสับกะปิอ่ะนี่
สตอหมูสับกะปิ
มีสตอ มีหมูสับจ้ะ แล้วก็มีกะปิจ้ะ ใส่ใบมะกรูดหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ มีพริกกระเทียมตำหอมใส่หน่อยนึง หอมแดงอ่ะ ขาดไม่ได้เลยพระเอกนางเอกของเราคือขวดนี้ค่ะ ซอสตามสั่งนะคะ เป็นซอสผัดปรุงสำเร็จโดยที่คุณไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยในเมนูผัดสตอวันนี้นะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย ไม่ต้องใส่น้ำตาลน้ำปลาชูรสซอสหอยอะไรไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่ขวดนี้ขวดเดียวอ่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มผัดหมูกัน ผัดหมูให้สุกก่อน ใส่แรงไปหน่อยกระเด็น แม่เจ้า ผัดให้หอม
ว้า
มาจ้ะมาจ้ะ ผัดง่ายๆ ผัดเมนูเด็ดๆด้วยซอสเพียงขวดเดียวทุกวัน มันอะไรจะดีขนาดนี้มันจะดีอะไรขนาดไหน มันดีขนาดนี้นี่เอง ใช้ซอสแค่ขวดเดียวปรุงรสพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก โอ้
ว้าว
หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่พริกลงไปผัดนะคะ
ป๊าด
ปัดโทปัดโท
หิวหิวหิว
หอมแหมหอมแหม หวานหวานถือจานข้าวล่อนเลยรอราด โอ้โหหอมมากค่ะทุกคน
หอมจริง
หอมแหม
หอมจริง
ว้าย หลังจากนี้นะคะเราก็จะใส่กะปิลงไปน้อยหนึ่งไม่ต้องใส่เยอะนะคะกะปิกุ้งนะไม่ใส่กะปิเค็มนะ ใส่กะปิกุ้งลงไปหน่อยนึง
อืม
เมนูไหนก็ง่ายทุกเมนูแค่มีซอสขวดนี้ขวดเดียวนะคะทุกคน เป็นซอสที่แบบมันดีอ่ะมันปรุงสำเร็จอ่ะทุกคน ใส่มะกรูดลงไปค่ะ
อื
หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่สตอลงไปค่ะ
ม
ใส่สตอลงไปนะคะเราก็ ใส่ซอสลงไปได้เลย ซอสปรุงรสนะคะเราจะใส่2ช้อนโต๊ะนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้ก็ผัดเยอะพอสมควร2ช้อนโต๊ะจ้ะ ตามด้วยน้ำเปล่า สัก3ช้อนโต๊ะจ้ะ ใส่แค่ขวดนี้ขวดเดียวเลยตามด้วยน้ำ3ช้อนโต๊ะ หอมมาก
จริง
ผัดสตอให้สุก เพราะถ้าไม่สตอไม่สุกมันจะหืนนะคะสำหรับสตอนะ เราผัดสตอให้สุกก็พอ
อ๋อ
หอมมากทุกคน คือดีอ่ะ
ดีเลย
หอมมากกลิ่นหอมมาก ถ้าร้านอาหารตามสั่ง ผัดให้กับลูกค้าก็ใส่แค่ช้อนเดียวพอ เอาให้สตอมันสุกซะหน่อย เป็นการทำกับข้าวที่ง่ายกว่าการหุงข้าวนะคะทุกคน แค่มีซอสขวดนี้ขวดเดียวที่ตั้งอยู่เนี้ยค่ะสตอสุกยัง ขาวๆอยู่เนาะอีกนิดนึงเนาะ หอม ใส่น้ำนิดนึงแห้งเราอยากให้สตอมันสุกหน่อยนึง อุ้ยหอมมากอ่ะ
หอมจริงๆค่ะ
ง่ายจริงๆค่ะแค่มีซอสขวดนี้ขวดเดียวนะคะ ปรุงอาหารชนิดผัดได้อยู่หมัดเลยนะคะทุกผัดเลยไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพราหมูกรอบหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งโอ้ย
หมูหมึกกุ้ง
นั่นแหละผัดมักกะโรนี ผัดชาผัดมาม่าผัดหอยลาย ปูผัดผงกะหรี่ปูผัดพริกเผาผัดทุกผัดได้หมดเลยนะคะ ผัดผักรวมมิตรผัดอะไรก็ได้ นะคะ โอ้ยหอมมาก
ถ่ายรูปหน่อยนะกำลังสีสวยๆเลยเนาะ
สวยมาก
เหลือง
โอ้โหอันนี้อ่ะ
ปิดเตาแล้วป่ะยังใช่ไหมคะ
ยัง ให้มันสุกหน่อย
เดี๋ยวรอควันมันขึ้นอยู่เดี๋ยว
เหรอ โอ้โหอ่ะเสร็จละแค่ให้สตอมันสุกอะค่ะ น่าจะสุกแล้วแหละ คือถ้าไม่สุกมันจะหืนไงสตออะต้องให้มันสุกหน่อยนึง โอ้โหทุกคนน่ากินมาก
ป๊าบ
เท่านี้นะคะทานได้เลยนะฮะ นี่ค่ะทุกคน ต้องบอกว่า อาหารทุกเมนูในการผัดนะคะใช้เพียงแค่ซอสขวดนี้ขวดเดียวมันง่ายจริงๆมันง่ายจริงๆนะคะในการผัดนะคะคือจบทุกอย่างไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยไม่ต้องกลัวว่าไม่อร่อยยังไงก็อร่อย <coughs> ถ่ายรูปไว้โพสยั่วลูกค้านะฮะถ่ายรูปไว้โพสยั่วสักนิดนึง ต้องบอกว่า มันอร่อยจริงๆซอสนะคะผัดยังไงก็อร่อยหลับตาผัดก็อร่อยเด้อนะฮะ ซิมเท่าไหร่ ก็ดีไหมแซ่บหลายเอาพี่น้อง สั่งกันมาแอดไลน์มาเลยใครที่จะสั่งซอสขวดนี้69 บาทเท่านั้นไม่ต้องปรุงอะไรเลย ไม่ต้องปรุงนะหวานๆมาตักราดข้าวเลยลูกมาตักเองเลยนี่มาให้มาตัก
นี่ของพี่แตนราดนะ
ตักเลยหนูว่าตักเลย หวานๆรอกินข้าวถือกระมังรอเลยจ้า ราดไป ผัดกะเพราเอ้ยผัดสตอ ผัดสตอหมูสับกะปินะคะ ดิฉันก็จะกินด้วยวันนี้ ดิฉันก็จะกินด้วย ดิฉันไม่ยอมหรอกเอาจริงๆแล้วเมื่อกี้ดิฉันกินขนมจีนใต้ไปแล้วนะคะ วันนี้ก็จะกินใต้ต่ออีกนิดนึงเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากกินอ่ะ มันหอมอะยั่วใจอ่ะขอหน่อยนึงนะ
นิดนึงนะ
นิดนึง มันหวานคือตักหน่อยแท้
เดี๋ยวค่อยเอาอีกเยอะอยู่นะคะวันนี้
นี่
เดี๋ยว หนึ่ง ได้หนึ่งสองสาม
ทุกคนแค่มีซอสขวดนี้ขวดเดียวทำกับข้าวง่ายมากอร่อย บอกเลย เป็นไง
กินเลยนี่
หอมมาก จะไม่อ้วนได้ไงกินกับข้าวอร่อยทุกวัน กินเยอะด้วยเวลากิน
หอมมาก ดีอ่ะ คอมเมนต์เป็นไงบ้างเนาะ
อร่อยอะ คือดีอะทุกคน เลิศ ดีเลิศประเสริฐ อร่อยมาก ซิมดู แค่มีขวดนี้ขวดเดียวค่ะทุกคน69 บาทอร่อยเลยผัดอะไรก็อร่อย ผู้ชายก็ทำได้เด็กก็ทำได้ ขวดนี้ขวดเดียวนะ ผัดอะไรก็อร่อย สั่งเลย FC แฟนคลับสั่งซื้อยกเป็นโหลกัน อร่อย จ้าพี่แอม อ้วนอ้วนเพราะกินอร่อยเนี่ย ป้าแซ่บ อร่อยมาก เลิศอ่ะ ไม่ต้องออกไปข้างนอกถ้ามีซอสขวดเนี้ย ผัดอะไรกินก็แก๊กแก๊กอยู่ในบ้าน ถ้าอยู่ในหมู่บ้าน ก็รอซื้อผักเผือกหมูเหมือในรถพุ่มพวง ไม่ต้องออกไปเยอะ มีแค่ซอสขวดนี้ขวดเดียวเอาอยู่ อือหือ อร่อยจริงจัง อือหือ ขอแผ่นหนึ่งเหรอ อือหืออร่อยมากคุณ อือหือ ตั้งแต่มีซอสผัดตามสั่งฝนก็กินข้าวทั้งวันทั้งคืน <laughs> แซ่บไหม ผัดอะไรก็อร่อย อร่อยจริง อือหือ พี่ชมพูนุชอร่อยมากพี่ ลองสั่งไปผัดดูนะ สั่งโหลนึงครึ่งโหลไปเลย ขวดละ69เอง
ยั่วยั่ว
อือหือ ยั่วมาก อืม อร่อยมากทุกคน หวานตักอีกแล้วหนู
พี่นุจรีบอกว่าสั่งให้แม่แม่บอกทำไมไม่เอามาตั้งนานมาสั่น
อือหือ รีบสั่งเลยตอนนี้รีบสั่งเลย ทำอะไรก็ง่ายไปหมดทุกสิ่ง ผัดอะไรก็ง่ายสะดวกไปหมด อือหือ อร่อยมาก อือหือ สมใจอยากกินสตอมาหลายวัน
สนใจเลย
เอาไปให้แม่แล้วแม่ชอบใช่ไหมคะพี่ฝนทิพย์ บอกแล้ว ใครได้อ่ะใครได้ไปอ่ะเขาก็จะ happy เขาก็ทำกับข้าวง่ายขึ้น อร่อยอ่ะ จะไม่อ้วนได้ไง ไลฟ์สดด่า ดีค่ะใครได้ซอสผัดไปอ่ะ ไลฟ์สดเลย ให้เขาได้เห็นกันว่าทำกับข้าวยุคนี้มันง่ายขนาดไหนใช้ซอสขวดเดียวจบ แบ่งให้ที่ทำงานที่ทำไปทำกับข้าวชิมเขาบอกว่าอร่อยจริงขอบคุณมากค่ะ ผัดอะไรไปให้เขาชิมอ่ะ อร่อยมาก กินเลย หมดไหมจานนึง
หมดค่ะพี่
สุด อร่อย กินหมดทุกเม็ด
ทุกเม็ด
ซันกับแฟมแซ่บบะแปนแซ่บค่ะคุณพี่ สั่งซื้อซอสไปรอนะ ไม่อร่อยให้ถีบหน้าเลย ไม่ต้องปรุงอะไรเลย ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเพิ่ม ใส่ซอสคนนี้คนเดียว จบ เที่ยง
อร่อย
ลองไปผัดกันดูค่ะขวด 69 บาท เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ